นี้เข้ามาพูดคุยกันได้ มาทุกคนมา ทุกคนเข้ามาพูดคุยกันได้มาทุกคน เนี่ย วันนี้มีสบู่มาค่ะสวัสดีน้องคนดูครับสวัสดีครับ นี่วันนี้มีสบู่ใบปอออร์แกนิกยังไม่หมดเลยนะทุกคน นี่นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณหนึ่งไลค์ครับ สวัสดีที่คนดูครับ สวัสดีครับวันนี้มีสบู่มาขายนะทุกคนแต่ว่าน้ำผึ้งหมดแล้วนะ นี่
สวัสดีต้นมันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เนี่ยทุกคน สบู่ใบปอกออร์แกนิก นี่นะ สั่งได้นะทุกคนโทรมาทางเบอร์พี่เล็กก็ได้นะทุกคน มามาเมนกันได้
สวัสดีจ้าต้นมันคนเก่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาทุกคนมาเข้ามาเมนพูดคุยกันได้
พี่แดงไปไหนครับ
ไปส่งของครับ มาทุกคนมาเข้ามาพูดคุยกันได้ วันนี้ผมอยู่กับพี่ทัศน์นะครับนี่เลย มาทุกคนมาสวัสดีสิบเจ็ดคนดูครับสวัสดีครับ
สวัสดีน้องต้นมันคนเก่งอ่านหนังสือได้หรือยังครับ
ยังครับสวัสดีครับ
ทำไม น้องต้นมันไม่ไปช่วยพี่แดง
ผมก็ช่วยนะพี่แดงก็เป็นหน้าที่ไปส่งสบู่นะทุกคน ผมก็ช่วยพี่แดงแพ็คนะ
น้องต้นมันช่วยน้องฮัน ด้วยเขาติดป่า อยู่ค่ะ
ออกมาได้แล้วนะถ้าออกมาไม่ได้ก็ อัปเดตคลิปยังไม่ได้นะทุกคน
อยากให้ไปช่วยน้องฮันลงป่าครับติดป่ามาสามวันแล้ว
ผมคิดว่านักข่าวน่าจะออกมาได้นะทุกคน ใช่ สวัสดียี่สิบห้าคนดูครับสวัสดีครับ มาทุกคนมาเข้ามาพูดคุยกันได้มาทุกคน วันนี้อยู่กับพี่ทัศน์นะทุกคน แล้วก็มีสบู่มาขายนะไหนอ่ะ สบู่ใบปอออร์แกนิก นี่เลยนะทุกคน นี่ สวัสดีสามสิบคนดูครับ สวัสดีครับ
ไปช่วยจับสมิงที่อยู่ในถ้ำ
สมิงที่ไหนนะครับทุกคน
น้องต้นมัน น้องไปช่วยตามหาพี่ฮันหรอหรือเปล่าครับ สงสารพี่ฮันเขามากเลยตอนนี้พี่เขาหิวข้าวมาก พี่จะตามหาพี่ฮันด้วยแม่ขอร้องล่ะ สงสารพี่ฮันเขามากๆเลย
ผมคิดว่าเขาน่าจะออกมาได้นะทุกคน ว่าถ้าเขาออกมาไม่ได้เขาก็อัพโหลดคลิปก็ไม่ได้นะทุกคน ใช่
ขายสบู่เก่งมากครับ
ขอบคุณครับ ช่วยอุดหนุนด้วยนะทุกคน สบู่ก็ใกล้จะหมดแล้วนะ จะหมดแล้วหมดเลยนะทุกคน ใช่
ขอบคุณสามสามครับ
สวัสดีทุกคนครับ มาทุกคนเข้ามาเป็นคุยได้ทุกคน ผมก็ไม่ได้อัปเดตคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยว่างนะทุกคน เพราะผมช่วยงานของพี่แดงนะทุกคน
สวัสดีน้องต้นมัน สวัสดีน้องทัศน์ ช่วยพี่เบิร์ดหาน้องเฟิร์ส น้องถูกมนุษย์ถ้ำจับตัวไปลูก
สวัสดีครับ
นะครับ
ส่วนทางนี้ก็ผมก็ไม่รู้นะทุกคน มาทุกคนมา เข้ามาพูดคุยได้ สวัสดีสามสามคนดูครับ
วันนี้พี่แดงไป ไปเซียนชัยไปจับสมิง น้องต้นมันน่าจะเรียนหนังสือนะ ลูกจะได้อ่านคอมเมนต์ได้นะลูก
ครับ มาทุกคนมาครับมาเป็นผู้คนได้มาทุกคน วันนี้มีสบู่มาค่ะนะทุกคนนี่สบู่ใบปอออร์แกนิกนะ นะครับ นะทุกคนผมอยู่กับพี่หนุ่ยนะ
สวัสดีครับผมเองครับ
ก็เข้ามาทุกคนเลย นะ พี่หนุ่ยก็เขินๆกล้องนะ
น้องต้นมันสู้ๆ
ขอบคุณครับ ทุกคนเข้ามาเป็นผู้คุยนะทุกคน วันนี้อยู่กับพี่ทัศน์แล้วก็พี่หนุ่ยนะ
ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ
ใช่ทุกคน เพราะว่าพี่หนุ่ยก็ใครชอบก็ติดต่อมาได้นะทุกคน อ่า
สวัสดีครับน้องต้นมันพูดไทยเก่งมากครับเสียงไพเราะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีน้องต้นมัน ช่วยบอกน้องแดงได้สองวันแล้วค่ะ ช่วยด่วน เลยค่ะน้องต้นมัน
ช่วยเลยนะทุกคน
ในป่าลึก
ช่วยอะไร
ช่วยใคร
ช่วยช่วยอะไรนะครับทุกคน
อ๋อ พี่เบสนะพี่เบส ช่วยพี่เบส
แม่เอ๋สั่งของแล้วนะลูก
ครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ของครับ
ไม่ใช่ สวัสดีครับน้อง น้อง ต้นมันพูดภาษาไทยเก่ง
ขอบคุณครับ เนี่ยทุกคนมีวันนี้มีสบู่มาขายนี่ สบู่ใบปอออร์แกนิกนี่เลยนะ ถ้าใครไม่สั่งซื้อก็ช่วยกันสั่งซื้อละแดงทุกคน ก็ก็ใกล้จะหมดแล้วนะ นี่
ช่วยน้อง น้องฮันติดอยู่ในป่าลึกค่ะ
ค่ะนะทุกคน
น้องฮันน้องฮัน
ผมคิดว่าน่าจะออกมาได้ละถ้าออกมาได้ก็ อัปโหลดคลิปยังไม่ได้นะทุกคน
แม่เอดูคลิปลูกต้นมัน
ขอบคุณครับแม่
น้องต้นมันเก่งมากๆเลยนะ
ขอบคุณครับ
เห็นคลิปน้องอัน น้องอันสามวันลงป่าน่าสงสารมาก หิวข้าวมาก ก็ถ้าตอนนี้ถ้ายังติดอยู่ในป่าเนี่ยเดี๋ยวผมก็ผมกับต้นมันก็จะช่วยหาครับ
ใช่
น้องต้นมันโชว์ไลน์และเบอร์โทรสั่งซื้อด้วย
ได้นะทุกคนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมไปพาไปหาทุกคนนะ
ตอน ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปหาก่อนครับ
โอเค
อยู่ไหนอยู่ไหนต้นมัน
น่าจะอยู่หน้าบ้าน
มันคือเราเดินเลย
ไอ้ตรง ไอ้ตรงรางอะ
มันคือเรามองเลย
รอก่อนนะทุกคนก่อนก็มาพูดคุยกันได้แล้วนะตอนนี้ผมก็ได้เจ็บขามากเลยเพราะว่าขาผมเป็นแผลนะอ่ะมาทุกคนมาเข้ามาพูดคุยกันได้อ่ะทุกคนเข้ามาพูดคุยกันได้นะทุกคนคนเลยที่อยู่
ไม่ใช่
คนเลย
ยังไม่มีใครไปช่วยเลยค่ะ ช่วยติดต่อน้องจินดา น้องตั๊ก ให้ไปช่วยด้วยค่ะ
ก็ออกไปนะผมไปไม่ได้นะ
วันไหนแม่จะไปหาลูกต้นมันที่บ้านนะคะ เอ้ย วันไหนแม่จะไปหาลูกต้นมันที่บ้านนะคะ
ครับมาได้นะทุกคนมาได้นะคุณแม่
สวัส สวัสดีค่ะนะครับ
คือได้ยิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องต้นมัน
สวัสดีครับ
ก็คือได้มา
สวัสดีค่ะน้องต้นมันที่น่ารักสบายดีนะคะ
ครับผมครับ
พี่แดงของลูกต้นมันโดนสมิง น้องต้นมันพูดบ่อยบ่อยนะ ลูกไม่ต้องเขินติดตามดูอยู่ค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
เอ้ย อยากให้น้องต้นมันอ่านคอมเมนต์เป็นนะครับ
ครับอืม
ขอบคุณสามสิบห้าคนครับ
อืมสามสามมาทุกคนมาเข้ามาเป็นพูดคุยกันได้
ก็นะครับ พี่ๆท่านไหนเนี่ยที่สนใจสบู่ของสบู่อะไรเอ่ยต้นมัน
ใบปอออร์แกนิก
พี่ท่านไหนเนี่ยสนใจสบู่แบบออร์แกนิก add ไปที่ไลน์ของพี่แดงได้เลยครับเอ้ยขออภัยนะครับ add ไปที่เพจของพี่แดงได้นะ
อ่า
C H A Y A N I N ครับแล้วก็
หนึ่งสี่สอง
หนึ่งสี่สองใช่ครับ
อ่า
C H A Y A N I N หนึ่งนี่นะครับผมก็เพิ่งทานข้าวเสร็จนะของนะพ่อมาพ่ออยู่หรอ
อืม
ของนะ
ที่นั่นอะไร
อยู่ พ่ออยู่
มีเอ
น้องต้นมัน
มีเอ
นี่นะครับ ถ้าใครเขียนไม่ทันนี่ครับ
ต้นมันอ่านคอมเมนต์เป็นนะครับ
ถ้าใครเขียนไม่ทันนี่นะครับ C H A Y A N I N นะครับหนึ่งสี่หนึ่งสองครับ
ก็
แอดไลน์ไปได้เลยนะครับ เอ้ยเพจเพจนะครับ
แคปไว้เลยก็ได้นะ
แคปไว้เลยนะครับ
นี่ผมถือให้ทุกคนเลยแคปยังทุกคน
สวัสดีจ้าหนุ่มๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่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 กูยูเหรอขออภัยนะอ่านผิดนะครับกูยูฟูยิวินนิพาสวัสดีพี่วินนิพาครับพี่แดงสมิงกัด
สวัสดีครับ ครับตอนนี้พี่แดงก็ได้ไปหาหมอนะทุกคนใช่
ใช่ เพิ่งกลับมาอ่ะ
ใช่ทุกคน
แต่อันนี้น่าจะเป็นส่งของ
สวัสดีครับพี่เอิญสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนเข้ามาเป็นพูดคุยกันได้นะวันนี้มีสบู่มาขาย
เข้ามาพูดคุยได้เลย
นี่เลยสบู่ใบปอออร์แกนิก
ออร์แกนิก
ใครที่ยังไม่ได้สั่งซื้อนะก็ลองดูนะครับนี่สบู่นี้นะครับ
ใช่
ใครที่ยังไม่ได้ลองเนี่ยก็ลองซื้อได้เลยนะ
ถ้าใครหน้า ที่ใครหน้ามันมันแล้วก็มาใช้สบู่ตัวนี้ก็หายหมดเลยนะ
สามารถเข้ามาคุยกันได้ครับพี่วันเดย์ครับพี่วันเดย์
ครับนี่ถ้าใครสนใจสบู่ก็ทักมาทางเบจนี้เอ้ยเพจเพจนี้เลยนะ
เพจเลย
เพจเพจ
นี่แคปไว้เลยก็ได้
พี่ฟิโชมาบายดีครับน้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สงสารน้องแดงนะขอให้หายเร็วๆครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับพี่วิเชียร เอิญเพิ่งอายุสิบเจ็ดเท่ากันไหมคะจะได้เรียกถูกค่ะอ๋อผมรุ่นน้องปีหนึ่งครับปีนี้ผมย่างเข้าสิบหกครับพี่
ใช่ถ้าใครสนใจพี่เนยก็ทักมาได้นะทุกคนว่าพี่เนยก็ยังไม่มีแฟนถ้าใครสนใจก็ได้นะทุกคน
อ่า
ใช่ รู้สึกก็พี่เนยก็เขินๆนิดนึงนะ
พี่เอิญน่าจะเป็นคนดูที่เด็กที่สุดแล้วมั้งครับ
ใช่ใช่ใช่ พี่เนยเขินจนไม่กล้าเข้ากล้องเลยนะนี่เดี๋ยวผมให้ดูหน้านะ นี่เขาค่อนข้างที่จะเขินมากนะทุกคน
สวัสดีกล้องเลย
สวัสดีครับ
กลัวอกหักค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรนะทุกคน
ก็ อาโกหกโกหกก็ต้องมีคนใหม่ครับแต่ถ้าอยากกินอกไก่ต้องมีคนมากครับ
เดี๋ยวพี่หนุ่ยหมักให้นะทุกคน
ใช่
ใช่พี่เอิญนี่มันแก
ใช่
อ๋อ
พี่เอิญอยากกินเนื้อไก่มากเลย
เดี๋ยวพี่หนุ่ยไปหมักให้นะทุกคน ใช่
น้องต้นมันไปช่วยพี่ฮันด้วย พี่ฮันหลงป่าหิวข้าวหิวน้ำไปด่วนเลยโทรหาพี่อันด่วนเลย พี่ฮันนี่คือใครอะต้นมัน
ช่วงช่วงเวลานี้ก็ยังไม่ค่อยว่างเลยนะครับ
ใช่เพราะว่าผมก็ต้องช่วยแพ็คสบู่กับน้ำผึ้งนะครับ
น้องขออภัยนะครับพี่ปัชญา
ใช่
ขออภัยพี่ ขออภัยพี่ปัชญาไดเออร์ด้วยครับ
ใช่ เดี๋ยวอีกสักพักผมก็จะปิดไลฟ์แล้วนะ
เดี๋ยวเรารอคุยกับพี่ๆทุกคนดูก่อนนะเราเราค่อยปิดไลฟ์ก็ได้นะต้นมัน
ไม่ต้องมีละ เราไม่เข้าไป
พี่วินนิพา
มันขายเบียร์
ช่วงนี้ไม่เห็นต้นมันไป
ไม่ใช่ไหม
กับพี่แดงเลยนะคะ
ก็ไปนะทุกคนเพราะว่าไปแต่ว่าพี่แดงก็
ไม่ค่อยว่าง
ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะทุกคน
ใช่เนื่องจากพี่แดงไม่ค่อยว่างเลยนะต้องแพ็คส่บู่ค่ะแล้วก็น้ำผึ้งนะ
ใช ใช่
พี่แกเนี่ยทำงานเหนื่อยมากนะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่แดงด้วยครับ
ใช่
ถ้าใครได้ใครใครให้กำลังใจพี่แดงแล้วก็พิมพ์ว่าให้กำลังใจพี่แดงมาเลยครับพิมพ์มาได้เลยนะครับ
จับเดี๋ยวของนะจ๊ะ
อย่าลูกทั้งสามน้องเล็กน้องต้นมันน่ารักทุกคนขอบคุณครับพี่นกมีนา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
น้องต้นมันป้า ตู่ส่งของให้กับพี่แดงของที่ป้าให้ต้องกด ติดตาม ต้องพกติดตัวนะคะ
คืออะไรนะคืออะไรครับ
ก็พี่นัชชานะครับเอาของนะฝากไว้กับพี่แดง
อืม
ก็ของ ของของต้นมันป้าตู่ป้าตู่นะส่งของให้กับต้นมันนะ
ครับ
เขาจะให้ต้นมันนะพกติดตัวไว้
คืออะไรนะครับ เดี๋ยวช่วยเม้นต์หน่อยนะ
พี่พี่นัชชาช่วยเมนช่วยเมนหน่อยนะครับพี่นัชชา ขอเป็นกำลังใจให้น้องแดงครับขอบคุณครับ
ครับ
พี่วิเชียรมาคอมเมนต์คนแรกเลยครับเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ พี่บุษดีสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ
ใช่
พี่คาเต้ น้องต้นมันไปถ่ายคลิปเอาลูกสมิงพระ ให้ดูหน่อยครับ
ได้ได้ครับแต่ว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างนะทุกคนเพราะว่าผมติดธุระทางบ้านพี่แดงแล้วก็ช่วยพี่แดงแพ็คของด้วยนะใช่
ครับ พี่ฟิชโฮโมบายครับพี่ฟิชโฮโมบาย my name to my name to Monique class for near ขออภัยนะครับถ้าอ่านผิดนะครับ ช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เรียนอังกฤษนะครับเนื่องจากว่า ต้อง ต้องอันนี้นะครับ สอบอย่างเดียวแล้วครับไม่ค่อยได้อ่านเลยครับสมาเติมคำเดียว นัชชามีตะกรุด หนึ่งดอกและเหรียญท้าวเวส ท้าวเวสครับลูก
อ๋อนี่ครับผมยังแขวนอยู่นะทุกคนนี่
นี่ครับ
นี่
ผมก็ได้แล้วครับนี่ครับพี่
นี่
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับพี่นัชชา
ครับ เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวผมก็จะปิดไลฟ์แล้วนะนี่เดี๋ยวผมให้ดูตะกรุด เฮ้ยน้ำมือพี่เยซู
ตัวเอง
ติดตามทุกคนแล้วนะคะ
ตัวเอง
กดไลค์ให้ทุกคนนะคะขอให้พี่แดงหายไวๆครับขอบคุณครับพี่เอิญขอบคุณครับ
มาไข่เยซู เอามาไข่ช่วยพอหน่อย
กาฟิล เอฟ ซี
เนี่ยทุกคนตะกรุดนี่ ผมก็พกติดตัวตลอดเลยนะ
ใช่ครับ ผมเรียนอังกฤษ ครับผม ชื่อพี่ฟิชโฮหรือเปล่าครับถ้าผมอ่านผิดขออภัยครับฟิชโฮถ้าถูกก็บอกผมด้วยนะครับ
ต้นมัน
ผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะ
ต้นมันไม่ไปหาอาจารย์
แล้วมันไม่ไปหาอาจารย์ลูก
ก็ไปทุกวันเลยนะทุกคนแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะ
ใช่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปนะ
ใช่
ต้นมัน
น้องต้นมันโทรหาพี่จินดาด่วน ให้ไปช่วยที่ฮาน ก็นะครับ
ผมขออภัย
ขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
สูงๆนะใช่ ว่าผมก็ติดงานที่บ้านแล้วผมไม่รู้นะที่เขาไปติด
ที่ไหน
ที่ไหนป่าแห่งไหนว่า
หรือว่าที่ผมน่าจะเป็นป่าลึกเลยนะ
ในโลกนี้ป่าเยอะมาก ใช่
เกิดไปนี่ก็อันตรายนะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดไปแล้วก็พวกผมไปเดินกำดักก็ไม่คุ้มนะทุกคนใช่
ใช่ ใช่ครับอาจจะมีกับดักของพวกคนที่วางแผนนะ
ใช่ผมก็ขออภัยตรงนี้เลย
น้องนุยไม่เห็นพูดกับใครเลยค่ะน้องนุยพี่บุษดีอยากเห็นครับน้องนุย
เขาเขาเขินนะทุกคน
อ่าอันนี้ไม่ต้องเขินเลยเข้ามาเลย รอเราเอาเรื่องแล้วน้องนุ้ย
ใช่
สวัสดีสี่สิบเก้าคนดูด้วยครับสวัสดีสิบเก้าคนดูนะครับ
นี่พี่หน่วย นี่เขาเขาเขินนะ ถ้าใครสนใจเอ้ยผมขอกระดาษนะ เขาเขินนะทุกคน
ใครสนใจพี่นุ้ยก็กดหนึ่งมาได้เลยนะครับ
ใช่ ถ้าใครสนใจพี่เล็กก็กดสองนะทุกคน
สนใจต้นมันก็สามครับ
ใช่
สนใจทุกคนกดสี่
ถ้าใครสนใจพี่ไดก็กดสี่
ใช่ครับ อาจจะมีเรียนคุณครับ
โอเคแล้วผมขอตัวไปไลฟ์กันบ๊ายบาย
ไปเอ๊ะ
ไปแล้วไอ้สายผมพูดไปเนี่ยเขาหลังไม่ไลฟ์แล้วจะไลฟ์
เชย